ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน ความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน
สาวนี่มันให้จริงๆเอากลับสวัสดีทำไมพ่อแม่พี่น้องทั้งนั้นครับ วันนี้เราในเกม Among to Sleep นะฮะ เป็น part ที่หกแล้ว อ่าหก six six one nine หกบ้าอะไร อ่า ก็ไม่ได้กลับมาเล่นเกมแนวนี้นานแล้วนะ อ่า ก็หลังจากปริศนาครั้งที่แล้วก็เราจะมาเจออีผมสลวยกับเด็กน้อยใช่ไหมนี่คือตัวเราเองกับอีผมสลวยใช่ ผมก็จะมีเวลา cast ได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปที่อื่นต่อ อันนี้เป็นการยืน อ่า ก็เราจาก part ที่แล้วรู้สึกว่าเราจะเก็บเอ่อกุญแจตรงนั้นแล้วใช่ไหม ซึ่งต่อไปเราต้องหาทางออกไปทางนี้ให้ได้ ซึ่งหมายความหมายไฟว่าเราจะต้องเจออีผมสลวย ออกก่อน อ่า โอ้โอ้โอ้ตรงนี้เราจะเจออีผมสลวยนะฮะ และจุดจุดนี้นะฮะ เราไม่วิ่งไปอ่ะ เออ อันนี้เอาเดินอีก อืม โอ้โอ เสียงอะไรเอ่ย ผมจะหาทางผ่านให้ได้นะตรงเนี้ย เจออะไรก็ไม่รู้แหละ อืม สึกผ่านยากมากตรงนี้ โอ้โอ เสียงอะไร เสียงอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเราต้องเดินไปเรื่อยๆ เอ้ย ผมมี ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า ผมเล่นมาเล่นมาเนี่ยผมเริ่มสงทางละอ่ะ เจอละ เราต้องรีบปีนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมสลวยมาแล้วจะเป็นเรื่อง อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อีผมสลวย อีกแล้วนะ อีดอก อืม เลือกของไว้ก่อนเลย อืม กูเลือกของไว้ก่อนเลย เต็มทนแล้วเหมือนกัน พอเล่นไปเล่นมานี่ก็คือไม่ผ่านทุกทีทุกทีเลย ออกไปดิ อ่า แล้วก็รีบโกยแล้วครับ โกยแล้วครับ โกยแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะจุดจุดนี้ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว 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 อย่าตามมา อย่าตามมา อีผมสลวย อีผมสลวย อย่ามา อย่ามานะฮะ อย่ามานะ เดี๋ยวเป็นเรื่องนะฮะ ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวตายนะฮะ ไม่รู้นะฮะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ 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 ไปอยู่แล้วครับ อีผมสลวยอย่ามา อีผมสลวย อย่าวิ่งมา ไปดิ ไป ไป เออ นั่นแหละ เยี่ยม ไปละไอ้ควายเอ้ย ทำเหี้ยอะไรได้ โอ้ ขอด่าเลยเถอะ เอาเราต้องปีนไปทางนี้สินะ อ่า แม่งเอ้ย ตายไปรอบหนึ่ง อืม โอ้ย เนาะ เมื่อกี้ก็เหมือนจะผ่านก็ไม่ผ่านสักที เปิดมาก็ อื้อหือ เมื่อกี้เราเปิดประตูช้าไปด้วย
Things, they look like memories.
ดูเหมือนว่าเราต้องหา memory ชิ้นส่วน
Those roots.
ต่อไปใช่ไหม ได้มาแล้วล่ะ นี่ อ๋อ ขออภัยด้วยมีการแหลกนิดนึง อ่า เยี่ยม เปิดประตูเปิดแล้ว เมื่อกี้ก็ <laughs> ใครถามว่าผมกรี๊ดได้ไหม เมื่อกี้ก็กรี๊ดได้นะ แต่แบบผมชินแล้วล่ะ เดินไปปุ๊บ แม่งหันมาโดน ตายทั้งนั้น มันโคตรน่าหงุดหงิดอย่างหนึ่งนะฮะ เกมเนี้ยตรงที่แบบว่า เอ่อ อุ้ย โอ้โห ตรงนี้ อื้อหือ หลอนเลยครับงานนี้นะฮะ แบบ อื้อหือ เราต้องคานแล้วล่ะ อ่า ตรงนี้จะมีอีผมสลวย ผมว่า อีผมสลวยอีกแล้ว อ้าย อีผมสลวย อ้าย อีผมจะรวยมาทำไมโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วโอ้ยมันมาอีกแล้วอ้ายไปแล้วไปแล้วกูไม่ยุ่งกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึง แล้วจะเดินจะโอ้ยเดินทำไมเดินไปดิเออเดินไปเออ ไปเลยคานคานไปคานไปโกยโกยแนบโกยแนบโกยแนบอืมอืมไปไปไป โอ้ยสุดยอดเลยครับนะจุดจุดนี้นะฮะแบบอือ เป็นอะไรที่เจ้มจนเสียจริงนะฮะแบบอือ เราจะไม่เสียเวลากับมันนะฮะรีบไปเลยดีกว่า เอาไปไม่ได้อีก ทางนี้อ่าเยี่ยม ไปเลย เอาล่ะแล้วก็ออกไปทางนี้ อ๋อ อ๋อ เอ้ยออกดิ อ้าว ไม่ออกให้กูอีกไอ้เหี้ย เอา เอา โอ้ โอ้ยเฮ้ยอีผมสลวยโอ้โหเกือบไปละอืมอืมพลังงานพลังงานรุนแรงพลังงานรุนแรงโอ้ย เฮ้ยไปเหอะไอ้ไอ้ดอกไปไป โอ้ยดีนะที่แอบ เราจะไปยังไงเนี่ย อืม อ๋อมันติดเก้าอี้ โอ้ย โอ้ยเนาะ เลื่อนเก้าอี้มาก่อน เยี่ยมโอเคไปแล้วก็เอานี่ออก เฮ้ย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 อย่ามานะมึงอย่ามานะมึง เอาละคาไปเลย โอเคเยี่ยม
Memory.
เฮ้ยยังไงมิงโมลี่ต่อต่อไป อ่า
Ah, it's your book.
แล้วเราก็จะเก็บหนังสือมานะฮะ
Listen.
They had not dug far before it started to rain.
ฟังสิ เอาละเราก็ไปข้างล่างกันเลย
Climb out, or there'll be trouble again. See, the little bunny is climbing out of the hole.
แม่บอกว่าคุณจะวิ่งเร็วไปไหนได้เห็นบ้างไหมอ่าเห็นกระต่ายบันนี่อะไรของแกวะอะไรบันนี่ของคุณแม่ครับผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมรู้แต่ว่าอีผมสลวยโผล่มาจากไหน พลังงานนี่แบบ เอ้ยริวจิตสัมผัสได้อ่ะพูดถึงอ่ะแบบมาได้ยังไง โอ้เกมนี้ติดความหลอนได้เลยเนี่ย ผมไม่เคยเล่น horror horror เกมนี้มาก่อนเลย แต่เกมใสๆนะครับ ไม่ใช่เกมแบบน่ากลัว อ่า โอ เค
I'm so glad we made it back.
เอาล่ะ เราต้องหาชิ้นส่วนที่เหลือมา ใส่เรียบร้อยแล้ว
I feared something would happen to us.
มีบางอย่าง เหมือนกับว่า
I've never seen anything like it.
ฉันไม่ค่อยรู้สึกค่อยดี และฉันรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
A child shouldn't have to go through this.
เด็กมักจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ เออ กูไม่รู้อ่ะ
Hey,
เฮ้
it's going to be so nice when we're through with all this,
เรากำลังจะไป เจอสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นเจอนะ
and we can play together all the time.
Go the time อ่า ก็ประมาณว่า เรากำลังจะทำสิ่งที่ใกล้ถึงสิ่งสำเร็จแล้วนะ ก็หมายความว่า <laughs> หมายความว่า ก็ไม่รู้สินะ ก็น่าจะประมาณว่าน่าจะแบบ อ่า ผ่านแล้ว เราได้ memory ชิ้นสุดท้ายมา เย้เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย โอ้ผมเลขญี่ปุ่นมาเนี่ย ผมไม่ได้รู้มากว่าได้มันเขียนว่าอะไร แต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นนิทานสำหรับเด็กน้อยนะ ประตูก็ไม่ปิด โอ้ย เดี๋ยวอีผมสลวยโผล่มาทำไงเนี่ย อืมกี้ตายไปรอบหนึ่ง อีผมสลวยอีดอกทอง ไม่อยากจะด่า อืม เอาตรงนี้หมุนนะครับ อืม หมุน เออจะบบอืม
Good. Another one down.
กูดดีมาก one more one down อ่า listen ฟังสิ
Getting very close to her.
เราต้องไปที่อื่นต่อนะ เราจะ ได้เอ
Oh, she must be so worried about
อ เราใกล้จะได้ชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะแค่เวลากันนิดหน่อย
Are you okay? I'm here if you need a hug, you know.
โอเค ฉันรู้ฉันควรทำยังไง
I guess we have no other choice.
ฉันได้ยินเสียงด้วย
Should we see where it takes us next?
ไป เราจะไปกันต่อ ไหม
We're ready when you are.
หรือว่าเราพร้อม ใช่กูฉันพร้อมมาตั้งนานแล้ว ไม่กลัวหรอกเว้ย อีแค่ผมสลวย อีแค่ดอก อีชอบผมสลวย กลัวอะไร แหม เมื่อกี้กลัวอะไร กรี๊ดลั่นไปที่รอบนึงละ อืม เอาเป็นว่าผมจะเล่นโปรเจกต์ให้จบเลยแล้วกัน ถ้าจะพยายามนะ ก็อยู่ที่ความพยายามผมด้วยว่าเกมผีอ่ะ มันใช่แนวผมหรือเปล่า แต่ ผมรู้สึกว่าผมโดนน้องเกลียดไปรอบนึงก็เรื่องเกมผีเนี่ยแหละ ก็ก็ฝากฝากเกม เออ ฝากช่อง Class Gamer ห้อง ช่องเก่าผมชื่อ Achilles นะ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Notebook Sky Zero ผมชอบชื่อนี้มาก เอาครับ เอาล่ะเกมเข้าได้ เข้าสู่เกมได้
Here we go.
โอ้โห
Again.
เราจะมากันที่ไหนเนี่ย
Careful.
Be careful เรามากันตรงไหน นี่มันส่วนบริเวณบ้านนี่ โอ้โอ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันคืออะไร มันเหมือนลิ้นชักเปิดไปเปิดมาตรงนี้ อ้าว มันติดตรงนั้นนี่นา เราต้องไปไข เราเอาเรากดกดพี่หมีก่อน อ่า พี่หมี โอเคแล้วเราต้องลงไปตรงนี้กันนะฮะ อ่า มีกบด้วย โอ้โห กบบ้าอะไรหน้านี่แบบ มันติดอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อ่า เราจะต้องหาทางเปิดประตู เยี่ยม แล้วก็ออกไป อ่า แล้วก็ปีน แล้วก็ปีนอีก ปีนอีก เออ กี้แบบมันคืออะไร คือแบบ ไม่เข้าใจเลย ตรงนี้อะไรเนี่ย อ่า ให้เปิดตรงนี้เหรอ เปิดไป เยี่ยม แล้วก็ดึงนี่ออกใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ยาวเยียดเลย ยาวนี่ยาวเยียดเลย โอ้ย จะยาวไปไหน จะยาวไปไหน แม่งเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยครับ ความยาวนี่แบบ แล้วเราก็กลับทางเดิมสินะ อ่า ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ปะวะเนี่ย ชักเริ่มมั่วแล้ว Let's go อ๋อ ปีนตรงนี้ก็ได้แล้ว เออโถเอ้ย อ่า เรามาขึ้นตรงนี้นะฮะ อัพตัวตรงนี้ เราก็ตกไป โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร โอ้ย อะไรของคุณ อะไรของคุณ ตกอีกแล้ว ขึ้นใหม่ครับ จบ เฮ้ย เซ็ง เปิดมาก็อีผมสลวยเล่นอีก พอเล่นไม่พอ โดนตกมาอีก อะไรจะซวยขนาดนี้ เป็น คือผมจะบอกว่าเกมนี้เกมเดียวเท่านั้นนะที่ผมจะแคสเกมผีนะ เพราะนอกนั้นถ้าขอ Slender อะไรมานี่ไม่เล่นนะฮะ บอกคำเดียวว่าไม่เล่นนะฮะ Slender อึ๊บ อ่า เอ๊บปุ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 ๊บปีนขึ้นไป เยี่ยม ขวดตรงนี้เป็นไง หล่นลงไป อ้าว แตกเฉยเลย อุ้ย เดินยังไงแตกเนี่ยฮะ โอ้ แย่จุง โอ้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 ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ย เสียงดังมาก เสียงดังมากนะ จุดจุดนี้นะฮะ แล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูความสูง ตกไปนี่คือซีมงเท่งเลยนะฮะ ซีมงเท่งจริงๆเลยฮะ แล้วก็ปีนไป เยี่ยม ปีดิ เออ <laughs> นึกว่ารออะไร อ่า ไปเลย โอ้ย โอเค แล้วก็ปีนนาฬิกานี่ขึ้นไป แล้วก็ปีนตรงนี้ขึ้นไป เจออะไรปะวะ ขอภาวนาเดี๋ยวอย่าเจออีผมสลวยก็พอ ไม่ชอบ โอ้ย โอ้ย เสียง เสียง อุ้ย อุ้ย พลังงาน อุ้ย พลังงาน อีผมสลวยหรือเปล่า ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าเราไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไปได้ไหม อ่า เราเข้ามาแอบตรงนี้ ในนี้ได้นะ แล้วก็ปิดประตูซะเลย โอเค เอ่อ โอ้โห ปากกาดำ แม่งไม่มีประโยชน์ ข้อมูลขยะ ไปได้ครับ แหม ณ จุดจุดนี้นะฮะ ไปดิเฮ้ย อ้าว ติดอะไร เอาเกะกะจริงๆเลย อุ้ย เอาก็ไปไม่ได้อยู่ดี อืม อ่า ถ้าจำพี่ฮาร์ล็อกเกอร์มาก็น่าจะประมาณว่าน่าจะไปทางนี้ เอาเราก้มอีก เอายังไงของกูเนี่ย เอา อ่า เยี่ยม โอเค ขอพี่หมีก่อน ไม่มีอะไรข้อมูลขยะอีกแล้ว อืม นี่ก็ไม่มีอะไร ทางไปมันหมดแล้วเหรอเนี่ย อ้อ ทางนี้ โอ้โห ลืมไป เล่นมา เล่นมาตั้งรอบนึงก็ไม่รู้เรื่องเลยสินะ อ่า มาทางนี้ เยี่ยม แล้วลงไป อู้ย โอ้ย จุก จุก โอ้โห จุกแท้ ลงไปทางนี้ อ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย อุ้ย หลอนเลยงานนี้ อือหือ กูเจออะไรเนี่ย อย่าบอกนะเจอพ่อผมสลวยอีกอะ อีผมสลวยก็แย่แล้วนะ โอ้โอ โอ้โอ โอ้ลมแรงแท้ เอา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  เอา อุ้ย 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 คานแล้วครับนะจุดจุดนี้นะฮะ แบบไปแล้วนะฮะ โอ้ อ๋อ มาทางนี้ อือหือ อุ้ย เว้น top to the ball mouse right อะไรอ่ะ อ้าวกุญแจเราต้องหากุญแจรูปดาว รูปอ้าว มียังอ่ะ ยังไม่มีเลย อ้าวแล้วถุงเท้าแทนได้ไหมเนี่ย โอ้ไปไม่ได้อีกอืม อ้าวมาทางนี้ก็ได้อ้าว อ้าวนี่ก็ไม่มี แล้วจะไปเอามาจากไหน กลับทางเดิมครับอ่า ไปดิ อ้าวเวละ เอา เอา ไปไม่ได้อีก อย่าบอกนะว่าลืมเก็บมาโอ้โห โอ้โหนี่กูขึ้นใหม่เลยเนี่ยอือหือ อ๋อไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยติด เอ้ยอย่าบอกนะว่าต้องเข็นลงมาก่อนโอ้ตายแล้ว ตายแล้วกูทำอะไรกูวะเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้อีกเอา อือหือ อ้าวอีเด็กนี่ก็โง่แล้วเกิน <laughs> เอา จะปีนขึ้นก็คือปีนไม่ได้อีกเอา เอาได้แล้ว อ่า ปีนไม่ได้อีกเวละอืม จะลงมายังไงเนี่ย อุ๊ย อ๋อรู้แล้ว ให้เอาลูกลูกอะไรก็ได้เฟี้ยงไปใช่ไหมอ่า เอ้ยจุ๊บ อ๋อโอ้โหแรงแค่นี้ อุ้ย อึบ เออ โอ้โหแรงมึงแค่นี้เองอะ เด็กน้อยแรงมึงน้อยมากก็เด็กจริงๆครับมันไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ย เราจะทำยังไงเนี่ย แรงมันน้อยมาก โอ้ย ลูกฟุตบอลนี่คงจะไม่ถึงอ่ะ นั่นไง ไม่ถึงจริงๆด้วย โอ้ย หงุดหงิดแท้ถึงตรงนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัด part ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าผมมีธุระที่ต้องไปข้างนอกต่อก็นานๆที่จะกลับมา cast เกมนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับก็เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็เราหลับฝันเอ้ยไม่ต้องหลับฝันดีดิผมเพิ่ง cast เมื่อตอนเช้าเองเมื่อตอนเก้าโมงก็เอาเป็นว่า ขอให้ทุกคนโชคดีกับเกมนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าผมจะเล่นจบแน่นอน ถ้าผมมีความมั่นใจเต็มร้อย ถ้าไม่กลัวอีดอก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ออกสื่อ ถ้าไม่กลัวเจอผมจะรวยนะ จะไม่กลัวหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าผมมีปัญหาเรื่องที่แบบว่า เออผมเอาดาวลงมาไม่ได้ใช่ไหม ไว้ครั้งหน้าแล้วกัน โอเค see you again บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ วู้ฮู้ บ๊ายบาย see you again วู้ฮู้
でもねきっと僕以外は They are all the same looking like dolls.